สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ขอเข้าสู่แผนการอ่านที่2นะครับ ขอกล่าวถึงปฐมกาล บทที่8และบทที่15นะครับ เริ่มกันเลยนะครับพี่น้อง ปฐมกาลบทที่8นะครับ ซึ่งมีอยู่22ข้อนะครับ น้ำท่วมโลก150วันนะครับ แต่พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์ และสัตว์ป่ากับสัตว์ใช้งานทุกชนิด ที่อยู่กับเขาในเรือ พระองค์ทรงบันดาลให้กระแสลมพัด เหนือแผ่นดินแล้วน้ำก็ลดลง ตาน้ำบาดาล และประตูน้ำแห่งฟ้าสวรรค์ก็ถูกปิด และฝนก็หยุดตกจากฟ้า น้ำจึงลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง150 วัน ผ่านไป และในวันที่ 17 เรือก็มาค้างอยู่บนเทือกเขา อารารัต น้ำลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง วันที่1ของเดือนที่10ยอดเขาอื่นๆก็ปรากฏให้เห็น หลังจากนั้นอีก40วัน โนอาห์เปิดหน้าต่างเรือ แล้วปล่อยกาตัวหนึ่งออกไป มันบินวนเวียนไปมาจนถึงเวลาที่น้ำแห้ง ไปจากแผ่นดินโลกเขาจึงปล่อยนกพิราบออกไปตัวหนึ่ง เพื่อดูว่าน้ำลดลงจนถึงผิวดินแล้วหรือไม่ แต่นกพิราบไม่พบ ที่ที่จะเกาะเพราะว่าระดับน้ำยังสูงอยู่ จึงกลับมาหาโนอาห์ที่เรือ โนอาห์ก็ยื่นมือออกรับนกพิราบ เข้ามาในเรือดังเดิม เขาคอยอีก7 วัน แล้วปล่อยนกพิราบออกไปจากเรืออีกครั้งหนึ่ง เมื่อนกพิราบกลับมาหาเขาในตอนเย็น มันคาบใบมะกอกเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่า น้ำลดลงจากแผ่นดินแล้ว เขาคอยอีก7 วันแล้วปล่อยนกพิราบออกไป อีกแต่คราวนี้มันไม่ได้กลับมาหาเขา เมื่อวันที่1ของเดือนที่1ในปีที่โนอาห์มีอายุ601ปี น้ำก็แห้ง โนอาห์เปิดหลังคาเรือออกมาดูก็เห็นว่าพื้นดินแห้งแล้วพอถึงวันที่27เดือนที่2แผ่นดินก็แห้งสนิท แล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า เจ้าภรรยาของเจ้า บุตรดาบุตรชายและบุตรสะใภ้ของเจ้า จงออกจากเรือ จงนำสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่กับเจ้าออกมาด้วย ทั้งนกสัตว์ต่างๆสัตว์ที่เลื้อยคลาน เพื่อพวกมันจะได้ออกลูกออกหลานและทวีจำนวนขึ้นในโลก ดังนั้น โนอาห์จึงออกมาพร้อมกับบุตรชายรวมทั้งภรรยาและบุตรสะใภ้ของเขา สัตว์ทั้งปวงสัตว์ที่เลื้อยคลานทั้งปวงนกทั้งปวง คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกต่างทยอยออกจากเรือทีละชนิด หลังจากนั้นโนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและถวายสัตว์และนกที่ไม่เป็น มูลทิน เป็นมลทิน ตัด หลังจากนั้น โนอาห์สร้างแท่นบูชา แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและถวายสัตว์ และนกที่ไม่เป็น มลทินจำนวนหนึ่งเป็นเครื่องบูชา บนแท่นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้กลิ่นอันเป็นที่พอพระทัยและทรงดำริว่า เราจะไม่สาปแช่งแผ่นดินเพราะมนุษย์อีกต่อไป ถึงแม้ว่าจิตใจของมนุษย์จะโน้มเอียงไปในทางชั่ว ตั้งแต่วัยเด็กแต่เราจะไม่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวง อย่างที่เราได้ทำในคราวนี้อีก ตราบใดที่โลกยังคงอยู่ ตราบนั้น จะมีฤดูหว่านและฤดูเก็บเกี่ยว ความหนาวเย็นและความร้อน ฤดูร้อนและฤดูหนาว วันและคืน อยู่เรื่อยไป ครับจบปฐมกาลบทที่8นะครับแล้วตามด้วยปฐมกาลบทที่15ต่อนะครับ ปฐมกาลบทที่ 15 มีทั้งหมด 21 ข้อนะครับ เริ่มเลยนะครับ ปฐมกาลบทที่ 15 พระเจ้า ทรงทำพันธสัญญากับอับราม ต่อมาองค์พระผู้เป็นเจ้า มีพระดำรัสมาถึงอับรามทางนิมิตว่า อย่ากลัวเลยอับรามเอ๋ย เราเป็นโล่ของเจ้า เป็นบำเหน็จยิ่งใหญ่ของเจ้า แต่อับรามทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต พระองค์จะประทานบำเหน็จให้แก่ข้าพระองค์ไปทำไม ในเมื่อข้าพระองค์ยังไม่มีลูกเลย และผู้ที่จะรับมรดกของข้าพระองค์ก็คือ เอลีเยเซอร์แห่งดามัสกัส และอับราม ทูลว่าพระองค์ ไม่ได้ประทานลูกให้ข้าพระองค์เลย ฉะนั้นคนรับใช้ในครัวเรือนจะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระดำรัสมาถึงอับรามว่า ชายผู้นี้จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า แต่ลูกที่เกิดจาก ตัวเจ้าเองจะเป็นผู้รับมรดกของเจ้า พระองค์ทรงนำเขาออกมาข้างนอกและตรัสว่า จงเงยหน้าขึ้นดูฟ้า แล้วนับดวงดาวหากเจ้าสามารถนับได้ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเผ่าพันธุ์ของเจ้าจะเป็นเช่นนั้นแหละ อับรามเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงนับว่าเขาเป็นคนชอบธรรมและความเชื่อนี้ พระองค์ตรัสกับเขาด้วยว่า เราคือพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้นำเจ้าออกจากเมือง เออร์ของชาวเคเดีย เพื่อจะยกดินแดนนี้ ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า แต่อับรามทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าดินแดนนี้จะเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพระองค์ ดังนั้นพระยาเวห์จึงตรัสกับเขาว่า จงนำวัวตัวเมียแพะและแกะผู้ ซึ่งแต่ละอย่าง มีอายุ3 ปี พร้อมกับนกเขาและนกพิราบรุ่นอย่างละตัวมาให้เรา อับรามนำสัตว์เหล่านี้มาถวาย โดยผ่าเป็นสองซีก แต่ละซีกวางไว้ตรงข้ามกัน ส่วนนกนั้นเขาไม่ได้ผ่า แล้วฝูงเหยี่ยวโฉบ มาที่ซากสัตว์ เหล่านั้นแต่อับราม ไล่มันไปเสีย ขณะดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าอับรามหลับสนิท ความมืดมิด อันน่าหวาดกลัวแต่ปกคลุมด้วย เขา แต่ปกคลุมเขา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอับรามว่า จงรู้แน่เถิดว่า ลูกหลานของเจ้าจะเป็นคนต่างด้าวในต่างแดน และจะตกเป็นทาส ถูกกดขี่ข่มเหง400 ปี แต่เราจะลงโทษชนชาติที่เขาเป็นทาสรับใช้ และ หลังจากนั้นเขาจะออกมาพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย ส่วนเจ้าจะตามบรรพบุรุษไปอย่างสงบสุข และถูกฝังเมื่อชรามากแล้ว ในช่วงอายุที่สี่ลูกหลานของเจ้าจะกลับมาที่นี่ เพราะขณะนี้บาปของชาว อาโมไรยังไม่ถึงที่สุดที่เราจะลงโทษพวกเขา เมื่อดวงอาทิตย์ลับไปและความมืดเข้ามาปกคลุม ก็มีกระถางไฟควันโขมงและคบเพลิงที่ลุกโชติช่วงปรากฏขึ้น และเคลื่อนผ่านสัตว์เหล่านั้น ในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับรามว่าเราจะมอบดินแดนนี้ แก่ลูกหลานของเจ้าตั้งแต่ลำน้ำแห่งอียิปต์จดแม่น้ำใหญ่คือยูเฟรติสคือดินแดนของชาวเคนายชาวเคนัส ชาวคัดโมไน ชาวฮิตไทชาวเปริสีชาวเรฟาอิม ชาวอาโมไล ชาวคานาอัน ชาวเกอร์กาซีและชาวเยบูส ครับขอจบพระคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่15เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อจะได้ทราบคลิปต่อไปนะครับ ปฐมกาลแผนการอ่านที่2นะครับ ก็จะไปต่อที่บทที่19กับ22ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปัน กับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม